Yeah, the reason that I choose the Base Height is because the building is new, it is beautifully decorated, and best of all, I think, is the location, which is very convenient.
มันเป็นทำเลดีอะค่ะ เข้าออกสะดวก ติดกับถนนใหญ่ เดินทางไปห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล หรือว่าใกล้กับทางโรงเรียนนะคะ
ใกล้กับที่ทำงานนะครับ ไปทำงานก็ไม่ไกลนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังใกล้กับโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ใกล้กับโรงเรียน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้การใช้ชีวิตของเรา work life balance ของเราดีขึ้น
เวลาเราออกหน้าโครงการไปเสร็จจะเจอถนนที่เป็น two way จะไม่ใช่ one way เราสามารถที่จะเลือกไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้ อันนี้คือเป็นอันดับแรก ๆ เลยที่เรารู้สึกเหมือนกันว่าเราอยากได้การเดินทางที่สะดวกแล้วก็ง่ายในการใช้ชีวิต
คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่า 1 เราลงทุนในกับแบรนด์นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยราคาของโครงการนี้มันต้องสูงขึ้นแน่นอนเราซื้อไปวันนี้เราอยู่อาศัยเอง แต่ในอนาคตเราอาจจะมีการขายหรือปล่อยเช่าทำต่อยอดทางธุรกิจต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่ามั่นว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แล้วก็สดใสแน่นอนครับ สระว่ายน้ำเนื่องจากว่าก็คือทำให้ออกกำลังกายนะครับ นอกจากนี้เนี่ยฟิตเนสเองก็ดีมากๆเลย เพราะว่ามีเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เครื่องเล่นต่างๆเนี่ยก็ใหม่มาก
Yeah, what I like about the garden rooftop is that I can do some thinking time from work. So once I have a break, I will go there, walk around and enjoy the view, such as the Doi Suthep. And the garden has a 360 view, and that is perfect for me to relieve my stress.
ห้อง co-working ตรงนี้ค่ะ ว่าเวลาแบบอยากจะนั่งทำงานสบายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องออกไปทำงานที่ร้านกาแฟหรือไปนั่งทำงานที่อื่นเงี้ยค่ะ คือลงมาที่นี่ก็สามารถนั่งทำงานได้เลย
เราจะสนใจในเรื่องของการจัดกิจกรรมในทุกๆเทศกาล ซึ่งอันนี้เซอร์ไพรส์มาก mini theater ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่มันทำให้ในบรรยากาศเรามีสีสัน
Yeah, what makes this condo special is the beautiful interior, which is very modern. I like it, it's really my taste. And on top of that, the staff is very kind, very friendly. They are always helping me when I have a problem. So really like that.
ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ที่นี่ค่อนข้างดีค่ะ เพราะมีระบบของการสแกนใบหน้าของผู้ที่อยู่อาศัยบุคคลภายนอกเนี่ยไม่สามารถเข้ามาอยู่ได้ มีการล็อกลิฟต์ทุกชั้นของลูกบ้านของแต่ละชั้นค่ะ ก็ชั้นอื่นก็ไม่สามารถเข้ามาในชั้นเราได้ แล้วก็มันค่อนข้างปลอดภัยสำหรับผู้หญิงที่อยู่คนเดียวค่ะ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรเลยค่ะ ก็ปลอดภัยแน่นอน
จริงๆ โครงการเขาออกแบบมาค่อนข้างดี เพราะว่าเขาจะพยายามที่จะให้ดึงธรรมชาติเข้ามาสู่ตัวอาคาร อะไรในหลาย ๆ มุม เราสามารถที่จะแบบเดินอยู่บนหญ้า แต่เราอยู่บนชั้นที่ 31 ได้
ข้อที่1นะครับเรื่องของแบรนด์เป็นในเรื่องของความเชื่อมั่นของแบรนด์แสนสิริเองตรงนี้เนี่ยน่าเชื่อถือแน่นอนนะครับประเด็นที่2คือเป็นในเรื่องของการบริการหลังการขายสำหรับประเด็นสุดท้ายนะครับในเรื่องของดีไซน์เนื่องจากว่าแสนสิริเองเนี่ยไม่ได้คำนึงแต่เรื่องของความสวยงามของโครงการอย่างเดียวนะครับแต่เรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานเรื่องของการดูแลสิ่งต่างๆเนี่ยมันทำให้เราสามารถจะ work life balance ได้แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าทุกกลุ่มไม่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับน่าจะเป็นจุดแข็งของแบรนด์ของแสนสิริด้วยครับ